สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเราจะมาทำลงในสมุดกันนะคะ เป็นการแต่งประโยคนะคะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องเขียนวันที่ก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราชนะคะ 2564 คำที่หนึ่งนะคะ เป็นคำว่าถนน คำที่สอง สีน้ำ สาม ขี่ม้า สี่ แกว่ง ห้า ของขวัญ หก มะม่วง เจ็ด ดวงดาว แปด ตกใจ เก้า ปีใหม่ 10 คำว่าลากนะคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งถนน ฉัน เดิน บน ถนน ต่อไปข้อที่สองคำว่าสีน้ำ อย่างเช่น ฉันระบายสีน้ำ ขี่ม้า พ่อขี่ม้า ต่อไปข้อที่สี่แกว่ง แม่แกว่งชิงช้า ต่อไปข้อที่ห้าของขวัญ นักเรียนจะแต่งเป็นอารมณ์แบบว่า เพื่อนให้ของขวัญวันเกิดฉันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแม่ให้ของขวัญปีใหม่อะไรแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปข้อที่หกมะม่วง ฉันกินมะม่วง หรือแม่กินมะม่วง พ่อกินมะม่วง หรืออะไรก็ได้นะคะส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองแต่งประโยคกันเองนะคะ ค่ะ วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ